เรื่องต่อมาค่ะ เรื่องนี้พี่น้องแรงงานอาจจะดีใจนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็คือส่วนใหญ่เนี่ยณตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันก่อนนะคะเรื่องนี้ก็คือว่าล่าสุดเนี่ยครม.เขาเห็นชอบเนาะเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำ
ค่ะ อา 400
400 บาท
อา
นะคะ
วันละ 400 บาท
ถูกต้องค่ะ
ใน 3 กลุ่ม
ใน 3 กลุ่มนะคะ
พื้นที่นะ กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน
มีกิจการอะไรบ้าง
ก็คือว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยคือมันมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องของการขึ้นเนี่ยก็จะขึ้นในพื้นที่ท่องเที่ยวเนาะโดยเฉพาะการอยู่โรงแรม 4-5 ดาวขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็มีการขึ้นกันมาแล้ว แล้วก็ค่อยๆทยอยขึ้น
อืม
อันนี้เมื่อวานนี้ดีเดย์ค่ะที่เขามีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะต่อวันคือ 400 บาท
ค่ะ อา 400 บาท
นะคะใน 3 กลุ่มก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
กลุ่มที่ขึ้น 400 บาท 3 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกรุงเทพมหานครก็คือแรงงานทุกกิจการค่ะจะ 400 บาทแล้ว
ค่ะ อืม
ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ร้านไหน
อืม
โรงงานไหนในกรุงเทพ
นะ
400 บาท
รับจ้าง ก่อสร้าง นะ
ทุกอย่างคือ 400 บาท
อืมค่ะ
นะคะนะก็เพิ่มจากเดิมเนี่ย 372 บาทเป็น 400 บาทนะคะทีนี้กลุ่มที่
อืม
2 คือกลุ่มกิจการโรงแรมค่ะ เป็นโรงแรมเฉพาะประเภทที่ 2 3 4 ประเภทที่ 2 3 4 คืออะไรบ้าง ประเภทที่ 2 คือโรงแรมที่มีห้องพักมากกว่า 50 ห้องขึ้นไป
ค่ะ
มีห้องอาหาร มีสถานที่ประกอบอาหาร
อืมค่ะ
ประเภทที่ 3 คือมีห้องพักห้องอาหาร มีสถานบริการหรือห้องประชุมสัมมนา แล้วก็ประเภทที่
ค่ะ
4 คือห้องพักห้องอาหาร สถานบริการและมีห้องประชุมสัมมนา
อืม
กลุ่มนี้นะคะทั่วประเทศนะคะนี้ อันนี้คือแบบโรงแรมทุกที่นะคะ
ค่ะ
ถ้ามีตามเกณฑ์นี้ก็จะถูกขึ้นวันละ 400 บาท
400 บาทนะคะ สำหรับพนักงานโรงแรม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มของกิจการสถานบริการค่ะ อันนี้ทั่วประเทศเหมือนกันนะคะ
เออ
นั่นก็คือ
สถานบริการ อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ
พูดง่ายๆนะคะ
ร้านอาหาร
เป็นแบบร้านอาหารแบบ
ที่มีการจำหน่ายอาหาร
สุรา
เครื่องดื่มต่างๆนะคะ
ถูกต้องค่ะอาจจะพูดง่ายๆก็คือผับบาร์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็ทั่วประเทศนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นอัตราวันละ 400 บาท
400 บาทนะคะ
เช่นเดียวกันนะคะ
อันนี้ก็คือทั่วประเทศ
อันนี้คือทั่วประเทศนี่คือ 3 กลุ่มที่
อืม จะ
เมื่อวานนี้เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเมื่อวานนี้ ก็คือตั้งแต่วันที่
ใช่ค่ะ
1 กรกฎาคมนะ ก็คือถ้าเกิดว่า ก็การรับเงินเดือนเนี่ย ก็คืออาจจะได้รับวันที่ 31 กรกฎาคม เป็นค่าจ้างวันละ
ใช่ค่ะ
400 บาทนะ
ใช่ค่ะ แล้วคราวนี้นะคะ ก็ในจริงๆแล้วในวันนี้เนี่ยไม่ได้400เนี่ยอาจจะมีใน 3 กลุ่มนี้นะคะแต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยเขาก็มีการขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใหม่นะคุณผู้ฟังนะก็
ค่ะ ค่ะ
ลดหลั่นกันลงมาแล้วก็ถ้าหลักๆเนี่ยก็มีกรุงเทพมีภูเก็ตนะก็คือกลุ่มเนี้ยคือกลุ่มเดิมที่เคยขึ้นกันมาก่อน
ใช่ค่ะ 400 บาทนะคะ
นะคะ
ก็อย่างเช่น กรุงเทพ ภูเก็ต ชลบุรี ระยองฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ในพื้นที่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถัดมา
380 บาท
ค่ะ
ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ แล้วก็อำเภอเมืองสงขลา
ค่ะ
นะคะ 372 บาท ก็มีปริมณฑลเนาะ
ค่ะ
นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นี่บ้านดีเจมะตูม
ค่ะ
359 บาท นครราชสีมาค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็
กระบี่ 354 บาทเหมือนกันนะ
ค่ะในส่วนของจังหวัดพังงานะคะจะ352บาทค่ะใน352บาทที่ขึ้นพร้อมกันจะมีในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีจันทบุรีเชียงรายตากนครพนมบุรีรัมย์ประจวบคีรีขันธ์พังงาพิษณุโลกมุกดาหารสกลนครสงขลายกเว้นหาดใหญ่นะคะ
เชียงราย ค่ะ
สระแก้วสุราษฎร์ธานียกเว้นอำเภอเกาะสมุยแล้วก็อุบลราชธานีค่ะ
ของจังหวัดสุราษฎร์เนาะ
ก็จะมีการขึ้นพร้อมๆกันก็คือในมีร้อยละอัตรานะคะที่มีการขึ้นนะคะแต่ว่าการขึ้นเนี่ยก็คือมาอย่างต่อเนื่องนะจริงๆตั้งแต่ปี67แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วที่มีการค่อยๆทยอยปรับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการปรับนะตอนนี้แม็กซ์สุดเนี่ย400บาทเนี่ย
ค่ะ 400 บาทใน
ก็เริ่มแล้ว
3 พื้นที่นี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใน 3 กลุ่มไม่ใช่ 3 พื้นที่เนาะ <chuckles>
แล้วก็ ในจังหวัดอื่นๆนะนอกเหนือที่เขาปรับขึ้นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ2
ค่ะ
นะคะในอย่างพังงาเราก็เพิ่มร้อยละ2แต่ว่าด้วยหลายๆคนเนาะที่เป็นแรงงานโรงแรมเนี่ยอันนี้ก็คือ400เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ก็คืออาจจะเกินกว่านี้ไปแล้วก็ได้
ใช่ค่ะ
ในบางพื้นที่เนาะ
นั่นแหละค่ะก็คือการปรับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็แน่นอนค่ะก็เพื่อที่จะสอดคล้องกับค่าครองชีพในปัจจุบันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะให้แบบสร้างความมั่นคงทางรายได้อาชีพให้กับแรงงานไทย
อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวค่ะ
นะคะ ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของท่านรองโฆษกที่พูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
เรื่องแรกค่ะเรื่องอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประจำปี 2568 ค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบประกาศคณะกรรมการค่าจ้างเรื่องอัตราค่าแรงขั้นต่ำฉบับที่ 14 นะคะลงวันที่ 17 มิถุนายน 2568 ค่ะเพื่อประกาศใช้เพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะโดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ซึ่งก็คือวันนี้เป็นต้นไปค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะทางคณะกรรมการได้มีมติเห็นชอบให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใน 3 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกค่ะให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในท้องที่กรุงเทพมหานครทุกพื้นที่เพิ่มเป็นอัตราวันละ 400 บาทจากเดิม 372 บาทนะคะก็เพิ่มขึ้นมา 28 บาทค่ะ 2 ค่ะให้เพิ่มอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใน ค่าจ้างขั้นต่ำในประเทศนะคะ กิจการโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรมค่ะ เฉพาะโรงแรมประเภทที่ 2 3 และ 4 นะคะ ซึ่งจะปรับเป็นอัตราละ 400 บาทค่ะ 3 ค่ะ ให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในประเทศสำหรับกิจการสถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการทั่วประเทศเป็นอัตราวันละ 400 บาทเช่นกันค่ะ ซึ่งกิจการสถานบริการตามพระราชบัญญัติสถานบริการ 2546 นะคะ ก็มีเช่นสถานที่ที่มีอาหารสุราหรือว่าเครื่องดื่มอย่างอื่นจำหน่ายหรือให้บริการค่ะ โดยมีรูปแบบอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น มีการจัดให้มีการแสดงดนตรีหรือการแสดงเพื่อการบันเทิง ซึ่งปิดทำการหลังเวลา 24 นาฬิกาค่ะ ทั้งนี้นะคะ ให้มีการประกาศบังคับใช้อัตราค่าจ้างขั้นต่ำดังกล่าวตั้งแต่วันนี้ ซึ่งก็คือ 1 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไปค่ะ โดยที่อัตราค่าจ้างขั้นต่ำในท้องที่อำเภอและจังหวัดอื่นๆ ก็ยังคงเป็นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเดิม ตามประกาศคณะกรรมการค่าจ้าง เรื่องอัตราค่าจ้างขั้นต่ำฉบับที่ 13 ซึ่งลงวันที่ 23 ธันวาคม 2567 ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องของค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วก็รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญมาอย่างต่อเนื่องเนาะจะเห็นว่าการขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นทันทีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะต้องค่อยๆขึ้นนะ
อืม
เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างเนาะปัจจัยเรื่องของเงินเฟ้อ ปัจจัยเรื่องของนายจ้าง ปัจจัยเรื่องของค่าครองชีพต่างๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือทยอยมาแล้วก็คิดว่าต่อไป
ค่ะ เขาก็มีการทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะ
อืม
จากที่เราสังเกตเห็น
ใช่ค่ะ ถูกต้องคิดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะทยอยค่อยๆทยอยที่จะ
ค่ะ อืม
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเราจะได้ติดตามและมา
ค่ะ จนครบทุกประเภทนั่นแหละค่ะ
อัปเดตให้ฟังกันนะคุณผู้ฟังนะ
ค่ะ ค่ะ